สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านนะครับ ผมกำลังจัดบุฟเฟ่กันอยู่นะครับ ก็เป็นปกติของทุกๆวันเสาร์นะฮะ ภายในวันอาทิตย์เราจะมีงานที่ร้านก็จะจัดบุฟเฟ่กันนะครับ อย่างที่เห็นก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพตอนที่ทำติด Skirt นะครับ อย่างไอ้พวกเนี้ย นี่นี่นี่ นะครับผม
เคยไหม ฉันเคยบอกไหม ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเธอ จะกินจะใช้จะหาอะไรก็ไม่เจอ เสื้อผ้าก็ยับทุกวัน งานเสียเพราะว่าตื่นสาย ก็ใครที่ไหนจะปลุกฉัน ยิ่งดึกก็ยิ่งเหงากินข้าวไข่เจียวทุกวัน ห้องนอนคงรกรุงรัง